ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสองเพียงแค่วันเดียวการเปลี่ยนแปลงของสิบหกอันดับแรกบนตารางผู้นำ ก็ทำให้เกิดความโกลาหลลูกใหญ่ในพื้นที่ใจกลางทวีปกว้างใหญ่นี้ นั่นเพราะพวกเขาพบว่านอกเหนือจากกลุ่มสำนักศึกษาเปยชางอีกกลุ่มที่อยู่หลังอันดับแปดที่เหลืออีกเจ็ดกลุ่มถูกเคลียร์ออกจากตารางผู้นำไปหมดแล้ว กลุ่มที่มาแทนพวกเขาคือกลุ่มทรงพลังที่เพิ่งปรากฏตัวใหม่ ถ้าเป็นแค่หนึ่งหรือสองกลุ่ม ความเปลี่ยนแปลงอาจไม่ดึงดูดความสนใจมากนัก เพราะการต่อสู้ของศึกเบญจภาคีตอนนี้เข้มข้นมาก แม้แต่กลุ่มทรงพลังก็อาจถูกลากลงมาได้เหมือนกัน ทว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในเวลาเดียวกันก็ยอมทำให้ผู้คนตกตะลึงอย่างไม่ต้องสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกคนเห็นกลุ่มที่อยู่ในอันดับแปดทะยานขึ้นไปสูงด้วยความเร็วจนน่ากลัวสุดท้ายก็แซงหน้าวูหลิง ที่คงอันดับไว้ได้อย่างเหนียวแน่นความตกตะลึงนั้นเข้มข้นอย่างมากเพราะตอนนี้แม้แต่คนปัญญาอ่อนยังบอกได้ว่ากลุ่มทรงพลังเหล่านี้ใครเป็นคนเนี่ยเตะลงไป คนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือจอมยุทธที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วศึกเบญจภาคีมู่เฉิน เจ้าปีศาจนั้นเขาเอาชนะกลุ่มทรงพลังหลายกลุ่มภายในวันเดียวได้ยังไงกัน เขาไม่กลัวว่าจะพบกับความล้มเหลวมั่งหรือ ทั้งศึกเบญจภาคีตกอยู่ในความโกลาหลขึ้นมาเป็นเรื่องเหนือจินตนาการที่มู่เฉินจะบ้าได้ถึงแบบนี้ถึงจุดที่เล็งเป้าไปที่กลุ่มทรงพลังเหล่านั้น นอกจากนี้สิ่งที่น่ากลัวสุดคือเขาทำสำเร็จแค่วันเดียวมู่เฉินเอาชนะกลุ่มเจ็ดกลุ่มที่มีจอมยุทธผ่านภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้นสองในกลุ่ม ความเร็วดังกล่าวทำให้คนอื่นอึ้งเพราะการกระทำนี้บ้าระห่ำมากพวกเขาไม่เข้าใจมู่เฉินไม่กลัวกลุ่มทรงพลังเหล่านั้น เกิดดิ้นรนขึ้นมาจนทำให้เขาพ่ายแพ้เลยหรือ ในสถานการณ์ตอนนี้ทันทีที่มู่เฉินได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จะมีกลุ่มจำนวนมากไล่ตามอัดเขาและด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้กลุ่มแปดอันดับแรกไม่กล้าลงมือจัดการกลุ่มอื่นบนตารางผู้นำบูมบามเนื่องจากพวกเขาหวาดกลัวเรื่องนี้แม้จะรู้ว่านี่เป็นวิธีที่ทรงประสิทธิภาพสุดในการชิงคะแนนแต่ไม่มีใครกล้าลองทว่า วิธีที่พวกเขาไม่กล้าทำแต่มู่เฉินกลับกล้าทำซ้ำยังทำสำเร็จอีกด้วย บนยอดเขาโดดเดี่ยว วูหลิงก็มองกลุ่มที่แซงหน้าเขาขึ้นไปบนป้ายประจำสำนักมู่เฉินทำอะไรอยู่น่ะทำไมจู่ๆถึงบ้าดีเดือดขึ้นมาแบบนี้เขาคิดจะชิงอันดับหนึ่งจากจีเฉียนงั้นหรือวูยิงหญิงพูดขึ้นน่าจะเป็นแบบนั้น เจ้าไม่เห็นหรือว่าประสิทธิภาพของกลุ่มจีเฉียนลดลงมากได้ข่าวว่าพวกเขาเจอปัญหาเข้าเหวินชิงเฉียนก็รั่วรีจับมือกันขัดขวางแม้จะเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับพวกนางที่จะกำจัดจีเฉียนด้วยพลังที่มี แต่ถ้าต้องการก่อกวน แม้แต่จีเฉียนก็ทำอะไรไม่ได้ ฮ่าฮ่าพวกนางกำลังซื้อเวลาให้กับมู่เฉินอยู่น่ะ เรื่องบาดหมางของสองคนนั้นเปิดเผยชัดเจน ในสงครามเทพยุทธจีเฉียนเล่นงานมู่เฉินหนักไปครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ชัดว่ามู่เฉินเอาคืน แต่ว่าการต่อสู้กับกลุ่มทรงพลังจำนวนมากในวันเดียว มู่เฉินจะต้องใช้กำลังมหาศาลแน่นอน ถ้าเขาบาดเจ็บขึ้นมาล่ะก็ กลุ่มทรงพลังอื่นๆ จะจัดการเขาแน่ นางตระหนักดีว่า ต่อให้มู่เฉินเนี่ยทรงพลังมากแค่ไหน ก็ต้อง อ่อนกำลังลงหลังจากการต่อสู้กับหลายกลุ่ม ยิ่งกว่านั้นรัวรี่กับเหวินชิงเฉียนก็ไม่ได้อยู่ เขาต้องถูกหลายกลุ่มหมายหัวไว้อย่างแน่นอน กลุ่มเรานั้นไม่ปล่อยให้มู่เฉินฟื้นกำลังแน่ ช่วงเวลาต่อไปเป็นเวลาที่อันตรายที่สุดของกลุ่มมู่เฉินแล้ว ตอนนี้คะแนนระหว่างจีเฉียนกับมู่เฉินห่างกันแค่ สองหมื่น คะแนนแล้ว วูหญิงหญิงมองป้ายประจำสำนัก จีเฉียนยังคงเป็นอันดับหนึ่ง โดยคะแนน หนึ่งแสนสามหมื่น คะแนน ส่วนมู่เฉินที่อยู่ในอันดับสามมีคะแนน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหวินชิงเฉียนยังคงอยู่ในอันดับสอง มีคะแนนมากกว่ามู่เฉินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพียงวันเดียว มู่เฉินกระโดดจากอันดับแปดขึ้นมาอันดับสาม ลดช่องว่างจนแทบจะหายใจรดต้นคอจีเฉียนอยู่แล้ว แผนการของเขาสำเร็จไปแล้วครึ่งทาง ตอนนี้เขาน่าจะต้องคิดเกี่ยวกับวิธีรักษาคะแนนไว้ ด้วยสภาพที่อ่อนกำลังลงมาอย่างมาก วูหลิงพูด บางทีเหวินชิงเฉียนกับรั่วรีอาจคิดเร่งรุดมาช่วยมู่เฉินตอนนี้ เพื่อข่มขวัญกลุ่มอื่น ที่หมายหัวเขาอยู่ แต่จีเฉียนไม่ปล่อยพวกนางจากไปง่ายๆแน่ วูหญิงหญิงกลับเห็นด้วย สภาพปัจจุบันมู่เฉินคงแย่สุด หลังจากผ่านการต่อสู้มาหลายยก เอิม วูหลิงอุทานพร้อมกับสายตามองไปยังป้ายประจำสำนัก มีอะไรหรือเจ้าคะ วูหญิงหญิงพูด ดูเหมือนจะมีกลุ่มทรงพลังกลุ่มหนึ่งที่อดทนไม่ไหวต่อไปแล้ว วูหลิงชี้ไปที่ป้าย นี่คือกลุ่มที่คุ้นเคยกันดี ซึ่งตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหามู่เฉิน กลุ่มนี้อยู่บนอันดับหกของตาราง กลุ่มสำนักศึกษาจิ๋วติ่ง ที่มีหัวหน้าเป็นพันธมิตรของจี้เฉียน ฟางหยุน ฟางหยุนกำลังจะโจมตีมู่เฉินแล้ว ใบหน้าวูหญิงหญิงเปลี่ยนไป เสียงแหวกฟ้าท้ารมดังขึ้น มู่เฉินเหาะเหินในอย่างรวดเร็วพร้อมกับเซินช่างเสิง รีเฉียนทง และอีกสองคน คือหลิงรอบตัวพวกเขารู้สึกเหมือนจะปั่นป่วนขึ้นมา พวกเขาเอาชนะกลุ่มเจ็ดกลุ่มได้ในวันเดียว แม้มู่เฉินจะรับมือกับคนที่แข็งแกร่งสุดในกลุ่มการต่อสู้ ทว่าเซินช่างเสิงกับคนที่เหลือ ต้องรับมือคนที่เหลือด้วย ตอนนี้พวกเขาอ่อนเพลียมาก บวกกับเวลาที่เร่งรีบจนพวกเขาไม่มีเวลาพักฝืน ทำให้คลื่นหลิงในร่างนั้น ยังไม่กลับไปสู่จุดสูงสุด ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ไม่กล้าอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งนานเกินไป เนื่องจากตระหนักดีว่ามีสายตามากมายกำลังจ้องมองเขาอยู่ เซินช่างเสิงมองมู่เฉินที่อยู่ตรงหน้าแม้ศิษย์น้องคนนี้จะมีสีหน้าสงบแต่เขารู้ว่ามู่เฉินเป็นคนที่สูญเสียพลังมากสุดเพราะในการต่อสู้ที่ผ่านมาเขาพยายามรีบจบให้เร็วสุดจึงเค้นพลังออกมาใช้อย่างมหาศาลมู่เฉินรั่วรีและหวนชิงเฉียนคงถูกรั้งไว้ไม่งั้นความเร็วของพวกนางคงไม่อืดอาดแบบนี้ เซินชางเสิงเองก็สูดหายใจ มู่เฉินก็พยักหน้าจีเฉียนไม่ใช่คนที่สามารถรับมือได้ง่ายๆเมื่อรู้แผนนี้แล้วเขาไม่ปล่อยพวกรั่วรีออกมาง่ายๆแน่เราต้องหาสถานที่ฟื้นฟูพลังไม่งั้นคงทนอยู่ได้อีกไม่นานแน่รีเฉียนทงบอกข้ารู้สึกได้ว่ามีหลายกลุ่มกำลังแอบตามเราอยู่อืมตามข้ามาเมื่อเราไปถึงที่นั่นภารกิจของเราถึงจะสำเร็จลุล่วง มู่เฉินพูดเมื่อเซินชางเสิงกรีเฉินทงได้ยินคำพูดนั้นก็รวมสมาธิรีบตามไปข้างหลัง ทั้งห้าเดินทางด้วยความรวดเร็วตลอดทางพวกเขาปะทะบางกลุ่มที่จ้องจะเล่นงานแต่เนื่องจากพลังน่ากลัวของมู่เฉินทำให้ไม่มีใครกล้าขัดขวางพวกเขา พวกเขาเร่งเดินทางหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงความเร็วมู่เฉินก็เริ่มชะลอสุดสายตาเป็นป่าสีดำมืดมิด ป่าแห่งนี้กว้างใหญ่ปกคลุมไปด้วยไม้หนามที่แผ่คลื่นพลังประหลาดออกมาต้นไม้หนามเหล่านี้ทำให้ป่าดูราวกับตัวเม่น ป่าแห่งนี้ไม่ได้แปลกตานี่คือป่าหนามของภูเขามู่เซินในป่าแห่งนี้มีสวนซ่อนอุระนี่คือจุดหมายปลายทางของมู่เฉินเนื่องจากเขารู้ว่าป่าแห่งนี้สามารถผนึกคลื่นหลิงได้ใครก็ตามที่เข้ามาจะไม่สามารถใช้คลื่นหลิงได้ถ้าพวกเขาเข้าไปในนั้นก็จะปลอดภัยตราบใดที่ไม่มีใครมารบกวนพวกเขาก็จะสามารถฟื้นฟูพลังได้ และเมื่อหายเหนื่อย คนที่จ้องเล่นงานพวกเขาอยู่ก็ไม่กล้ามาเล่นตุกติกกับพวกเขาอีกเข้าไป มู่เฉินให้สัญญาณเรียกพรรคพวกทุกคนมีท่าทียินดีพร้อมเร่งรุดเข้าไปในป่าหนามระวัง ทว่าจังหวะที่พวกเขากำลังพิ้วตัวใบหน้ามู่เฉินก็เปลี่ยนไปพร้อมกับร่างหายวับปรากฏตรงหน้าพรรคพวกและสายฟ้าสีดำระเบิดออกมาคือหลิงหน้าตกใจกวาดออกไปทั่วยอดเขา ซัดร่างมู่เฉินยังหนักหน่วงสายฟ้าสีดำนั้นต้านทานแรงระเบิดเอาไว้ สายตามู่เฉินมืดมนและจ้องไปยังยอดเขาคนจำนวนหนึ่งปรากฏบริเวณนั้น คนที่นำหน้าคุ้นตาเป็นอย่างมากนั่นคือฟางหยุนจากสำนักศึกษาจิ๋วติ่งตอนนี้ในมือฟางหยุนถือหม้อกันเทพที่ส่องประกายด้วยแสงเขามองมู่เฉินพร้อมรอยยิ้มหัวหน้ามู่เฉินข้ารออยู่ที่นี่มาพักใหญ่แล้วด้านนอกป่าหนามสีดำกลุ่มมู่เฉินทั้งห้ายืนอยู่คิ้วมู่เฉินเริ่มขมวดตรงเนินเขาก็เห็นฟางหยุนกำลังยิ้มมองมาที่พวกเขาที่เบื้องหลังสมาชิกกลุ่มสี่คนจ้องมองมาเหมือนกันคือหลิงปรากฏออกมาพวกฟางหยุนสกัดทางเข้าเอาไว้ถ้าพวกเขาต้องการเข้าไปในป่าแล้วก็ต้องตะลุยคนกลุ่มนี้เข้าไป ดูจากท่าทางแล้ว ฟังหยุนคงดักรอที่นี่มานานแล้ว ฮ่าฮ่าหัวหน้ามู่เฉินเรื่องนี้จะโทษข้าไม่ได้นะโทษตัวเองที่ตะกะดีกว่า มู่เฉินก็จ้องมองดูเหมือนหัวหน้าฟางหยุนไม่คิดจะปล่อยข้าผ่านไปสินะ ฟางหยุนเองก็ส่ายหน้าดวงตาเป็นประกายมองมู่เฉิน หัวหน้ามู่เฉินข้ารู้ว่าเจ้ามีฝีมือน่ากลัว แต่ต้องดวลมาถึงเจ็ดรอบแบบนี้คิดว่าเจ้าคงจะหมดแรงไปมากกับการจัดการหัวหน้ากลุ่มพวกนั้นตอนนี้เจ้ายังเหลือพลังในการต่อสู้สักครึ่งหนึ่งหรือเปล่าล่ะ ยิ่งกว่านั้นต่อให้เจ้ายังมีพลังอยู่แต่สมาชิกกลุ่มเจ้าก็ใช้พลังกันไปมากถ้ากลุ่มเจ้าสู้กับพวกข้าข้าเชื่อว่าโอกาสที่พวกเจ้าจะชนะมีไม่มากนักหรอก มู่เฉินเนี่ยมีสีหน้าเปลี่ยนไป ส่วนที่เบื้องหลังสายตาของเซินช่างเสริงกะรีเฉียนทงก็เยือกเย็น ดังนั้นข้าขอให้หัวหน้ามู่เฉินส่งป้ายประจำสำนักมาให้ข้าซะ ฟางหยุนยื่นมือหามู่เฉินอย่าพยายามต่อต้านตอนนี้มีคนจำนวนมากจับตาดูกลุ่มเจ้าอยู่ข้าว่ากลุ่มเจ้าดวลต่ออีกหนึ่งรอบไม่ไหวหรอกนะ สายลมก็พัดทว่าไม่อาจสลายบรรยากาศเยือกเย็นได้ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าฟางหยุนทว่ากลับเป็นรอยยิ้มที่เยือกเย็นสายตาจ้องมองมู่เฉินเขายอมรับว่าหลังจากการต่อสู้กับจีเฉียนชื่อมู่เฉินทะยานถึงจุดสูงสุดแต่เขาฟางหยุนก็ไม่ได้อ่อนแอไม่อย่างนั้นคงไม่ได้มาไกลขนาดนี้ สายตาทั้งสองจ้องมองกันต่างคนต่างไม่ยอมกันดูท่าว่าพวกเจ้าไม่สนใจข้อเสนอของข้าสินะ ฟางหยุนเห็นว่ามู่เฉินเนี่ยไม่มีท่าทีจะส่งป้ายประจำสำนักมาเขาเองก็ยิ้ม ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็คงต้องให้ข้าลงมือเองซะแล้ว ฟางหยุนค่อยๆยกฝ่ามือขึ้น บนนั้นหม้อกันเทพขนาดเท่าฝ่ามือปรากฏออกมาอักขระโบราณเนี่ยสลักอยู่บนหม้อกันดูราวกับมีชีวิต ยิ่งกว่านั้นยังคล้ายกับมีเสียงคำรามของมังกรดังออกมาด้วย หม้อกันเทพใบนี้ลอยออกไปอย่างเงียบๆแม้จะไม่มีคลื่นที่น่ากลัวแต่มู่เฉินสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันตรายบนนั้นอาวุธภพสวรรค์หรือ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างจากหม้อสำริด ตัวมู่เฉินมีอาวุธเสมือนภพสวรรค์อยู่ชิ้นหนึ่งนั่นคือตาประทับนักกระดำทว่าเขาสัมผัสได้เรือนรางว่าหม้อกาที่อยู่ในเมืองฟางหยุนมีพลังน่ากลัวยิ่งกว่าเมื่อเทียบกับตาประทับนักกระดำตาประทับนักกระดำเป็นอาวุธเสมือนภพสวรรค์ ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าหม้อสำริดใบนี้ผ่านขั้นเสมือนขึ้นมาเป็นขั้นต่ำแล้วงั้นหรือ อาวุธภพสวรรค์ขั้นต่ำมีพลังไม่อาจคาดคะเนได้ ฮ่าฮ่านี่เป็นอาวุธภพสวรรค์ของสำนักศึกษาจิ๋วติ่ง ซึ่งเป็นอาวุธภพสวรรค์ขั้นต่ำที่มีชื่อว่าหม้อกันมังกรขาม มู่เฉินแกคิดว่าไม่มีใครในศึกเบญจภาคีที่จัดการแกได้เพราะแกสู้จีเฉียนได้เสมองั้นหรือ อาวุธภพสวรรค์ขั้นต่ำหม้อกันมังกรขานเมื่อฟังหยุนเอ่ยชื่อสีหน้าพวกเซินช่างเสริงเปลี่ยนไปแม้พวกเขายังไม่เคยเห็นอำนาจของหม้อกันของฟางหยุนแต่แค่คำว่าอาวุธภพสวรรค์เพียงพอจะสร้างความกลัวให้แล้วเนื่องจากอาวุธภพสวรรค์เป็นอาวุธที่ทรงพลังในมหาพันภพไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คนที่ครอบครองอาวุธภพสวรรค์ได้แม้กระทั่งท้าประลองกับคนที่แข็งแกร่งกว่ายังได้ ขณะมู่เฉินกับฟังหยุนนั้นเผชิญหน้ากันก็มีเสียงลมดังขึ้น แสงมองเห็นได้จากระยะไกลกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา เห็นชัดว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือคนที่ไล่ตามกลุ่มของมู่เฉินมา กลุ่มคนเหล่านั้นหยุดไกลออกไปจากป่าหนามพร้อมจ้องเขม็งเมื่อพวกเขาเห็นกลุ่มของมู่เฉินถูกฟังหยุนขวางไว้ แววตาตื่นเต้นจึงปรากฏสภาพตอนนี้มู่เฉินไม่ดีนักถ้าเขาต้องต่อสู้กับจอมยุทธทรงพลังอย่างฟังหยุนเขาต้องจ่ายราคามหาศาลแน่ถึงตอนนั้นก็จะเป็นโอกาสของพวกเขา ฟังหยุนถึงกับเอาหม้อกันมังกรขานออกมาดูท่าเขาหวาดกลัวมู่เฉินไม่น้อย บางคนตาแหลมพูดขึ้น มู่เฉินไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่โค่นได้ง่ายๆ ต่อให้สภาพเขาในตอนนี้ไม่เต็มร้อยแต่ก็โง่มากที่จะประมาทเขาชัดเจนแล้วว่าฟังหยุนไม่ใช่คนประเภทนั้นฮ่าฮ่าสู้กันให้สุดๆไปเลยยิ่งดีถ้าทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บถึงตอนนั้นเราจะได้มีโอกาสกัน เสียงกระซิบกระซาบเนี่ยดังมาจากทุกทิศทางมู่เฉินสังเกตเห็นคนที่อยู่ไกลออกไปเซินชางเสิงกะรีเฉินทงก็สบตากัน ฟังหยุนก็มองกลุ่มมู่เฉินจากนั้นตาประทับในมือก็เปลี่ยนไปพร้อมกับหม้อกันสำริด ค่อยๆร้อยออกมา แสงหลิงสว่างเจิดจ้าจากหม้อกันนั้นจนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหลายร้อยจ้างด้วยกันเหนือหม้อกันแสงหลิงแผดเผาเปล่งรัศมีที่ไม่อาจอธิบายได้ แม้แต่มิติยังแสดงสัญญาณบิดเบี้ยวจากคลื่นพลังแรงกล้านั้น ไปสายตาฟังหยุนเนี่ยไม่แยแสหม้อกันทะยานออกไปหากลุ่มมู่เฉินจากนั้นพลังกดดันน่ากลัวก็ปรากฏออกมา เมื่อหม้อกันเนี่ยกดลงมามิติก็ระเบิดเงาดังกล่าวนั้นมีพลังกดดันเส้นช่างเสริงจนมีใบหน้าเปลี่ยนไป หม้อกันยังไม่ทันลงมาก็น่ากลัวแล้วพลังอำนาจของอาวุธภพสวรรค์ช่างไม่ธรรมดาจริงๆสายตามู่เฉินเยือกเย็นเมื่อมองหม้อกันเคลื่อนลงมาเขาสะบัดแขนเสื้อทีหนึ่งแสงเจิดจ้าก็พุ่งไปปะทะกับหม้อกัน เสียงโลหะกระทบกันคลื่นแสงแสบแก้วหูก็ทำให้เกิดแรงระเบิดความผันผวนของพลังที่มองเห็นด้วยตาเปล่านั้นปะทุแผ่กระจายออกไป ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองวัตถุขนาดมหึมาสองชิ้นนั่นคือตาประทับหินสีเขียวเข้มกับหม้อกันสำริด ยามนี้วัตถุทั้งสองกำลังปล่อยคลื่นน่ากลัวออกมาเมื่อปะทะกันทุกครั้งที่ชนกันจะก่อให้เกิดพายุทอร์นาโด ตาประทับหินนี้คือตาประทับนักกระดำอาวุธเสมือนภพสวรรค์ที่มู่เฉินเคยครอบครองทว่าตอนนี้ตาประทับนักกระดำที่น่าเกรงขามก็ได้เจอคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อเนื่องจากไม่ว่าจะปล่อยแสงเจิดจ้าขนาดไหนก็ไม่สามารถเอาชนะหม้อกันสำริดได้กลับกันมันยังแสดงสัญญาณถูกสยบซะมากกว่าฮ่าฮ่าอาวุธเสมือนภพสวรรค์หรือแต่ดูเหมือนจะด้อยกว่าอาวุธภพสวรรค์ของแท้ไม่น้อยนะ มู่เฉินก็เหลือบมองฟางหยุน จากนั้นกระทืบเท้าทะยานเข้าหาฟางหยุน ถ้าแกอยู่ในช่วงพลังเต็มร้อยข้าอาจไม่กล้าสู้กับแก แต่ทำตัวสิ้นคิด ทั้งที่มีสภาพแบบนี้ ไม่ทะนงไปหน่อยหรือไง เมื่อฟางหยุนเห็นมู่เฉินบุกโจมตีเขาจึงเนี่ยไม่รู้สึกตื่นตระหนก ฝ่ามือหม้อกันศักดิ์สิทธิ์ ตาประทับในมือฟางหยุนเปลี่ยนไป พายุคลื่นหลิงไร้ขอบเขตปรากฏตัว เปลี่ยนเป็นมือสีทองแดงขนาดยักษ์ บนมือนั้นมีลวดลายของมังกรและเสือที่มองได้ชัดเจน ถอยกลับไปซะ ฟางหยุนแผดเสียง ตบฝ่ามือบนล่างมู่เฉินยังหนักหน่วง ฟางหยุนไม่ปราณีในการโจมตี เนื่องจากเขารู้ว่าคลื่นหลิงของมู่เฉินลดลงอย่างมาก ถ้าปะทะกัน อีกฝ่ายไม่สามารถสู้กับเขาได้อย่างแน่นอน ที่ด้านหลังใบหน้าของพวกเซินช่างเซิงอดไม่ได้จะเปลี่ยนไปเมื่อเห็นการโจมตีที่โหดเหี้ยมของฟางหยุน จากความแข็งแกร่งของกระบวนท่าขุมพลังฟางหยุน น่าจะใกล้บรรลุภัยพิบัติทางจิตวิญญาณขั้นสามแล้ว ถ้ามู่เฉินอยู่ในสภาพเต็มร้อย เขาคงไม่มีปัญหาในการต่อสู้กับฟางหยุน แต่ตอนนี้เขาใช้คลื่นหลิงปริมาณมหาศาลออกไปแล้ว พลังการต่อสู้ที่แสดงออกมาได้ก็อ่อนกำลังลงเต็มที มู่เฉินเงยหน้ามองฝ่ามือยักษ์ที่กดทับ ทว่าช่างเหนือความคาดหมายของฟางหยุน บนใบหน้าเขาไม่มีความหวั่นไหว ถึงตอนนี้แกยังคิดเสแสร้งอีกหรือ ฟางหยุนเนี่ยใบหน้าเปลี่ยนไป ฝ่ามือยักษ์พุ่งเข้ามาอย่างป่าเถื่อน ต่อให้ข้ามีสภาพไม่ดีเท่าไหร่ แต่ข้าก็ไม่ใช่คนที่แกจะมาเล่นด้วยได้ ในสุดบนใบหน้าไร้อารมณ์มู่เฉินปรากฏรอยยิ้มเยาะเย้ย จากนั้นเขาวาดกระบวนท่าแปลกประหลาด ทันทีที่มู่เฉินสร้างตาประทับเสร็จสมบูรณ์ ฟ้าดินก็เริ่มสั่น จากนั้นทุกคนรู้สึกได้ว่าท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ไกลออกไป กลุ่มคนที่มุงกำลังมองการต่อสู้อยู่ ก็มีใบหน้าเปลี่ยนไป มองออกไปไกลด้วยสายตาหวาดผวา ภายในป่าหนามต้นไม้ส่องประกายเขียวเฉาอย่างรวดเร็วพร้อมกับคลื่นลิงสีดำพุ่งออกมา ดูราวกับคลื่นยักษ์สีดำ ฉากนี้ดูราวกับน้ำท่วมสีดำมืดเทลงมาจากชั้นฟ้าเพื่อทำลายล้าง ใบหน้าฟางหยุนก็เปลี่ยนไปรุนแรงทันทีเมื่อเห็นภาพดังกล่าวนั้น โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ